สวัสดีครับ ยุคเก่าเล่าบอลเต็งเช้าวันที่ สี่ นะครับ ก็เป็นไงกันนะครับสำหรับบอลเมื่อคืนนะครับ สรุปผลกันหน่อยนะครับ บอลเมื่อคืนที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ ก็ซิตี้ฮะเลือกไปที่ขับบูธโดนนะครับ ปารีสโดนนาทีสุดท้ายครับ แล้วแล้วก็เล่นตัวเต็งไปด้วยนะครับ ส่วนปอร์โต้ได้กินฮะลิเวอร์พูลได้กินนะครับ แล้วก็ตัวอื่นครับดอร์ทมุนด์นะฮะเละเทะคาบ้านนะครับ โอ้โหนะครับมาดริดนะครับไม่ชนะราคานะครับโดนท้ายเกมไปนิดหน่อย แล้วก็ส่วนอินเตอร์ก็โดนไป นะครับ เมื่อวานนี้ผลประกอบการไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ นะครับวันนี้มาดูกันครับมีหลายคู่ที่น่าสนใจนะครับสำหรับ ประจำวันนี้นะครับในสปอร์ตพูลฉบับวันศุกร์นะครับที่ ห้า พฤศจิกายน หกสิบสี่ นะครับมีอะไรที่น่าสนใจบ้างก็ตามไปดูนะครับพาดหัวข่าววันนี้คอนเต้ฮะคุมไก่นัดแรกนะครับบอลเปลี่ยนโค้ชอีกแล้วนะครับจะเลือกไปเชียร์ทีมไหน เดี๋ยวก็ต้อง ดูกันไปที่ราคา นะครับว่าเราจะ เล่นกันตัวไหนอะไรยังไงกันบ้างนะครับส่วนเลสเตอร์ครับดาก้าครับนะครับลงแน่นอนนะครับคู่สปาร์ตักเช่นเดิมนะครับเพราะว่าเกมก่อนนู้นนะครับหวดไปตัวเองนะครับหวดไปเยอะทีเดียวนะครับแล้วก็ตัวอื่นครับไม่มีฮะจิ้งจอกจัดหอกฮอตซัดยูโรป้านะครับ คอนนะครับมีเวสต์แฮมครับล่าชัยนะฮะ ลวดลอยลำแล้วลียงครับก็จอตีตั๋วครับวันนี้นะครับลาซิโอมาเต็มครับนะครับ อิโมโป้งนะครับแล้วก็เพคีนะครับปั้นเบติสนะครับวันนี้มีบอลค่อนข้างเยอะทั้งยูฟ่ายูโรป้าแล้วก็ยูฟ่าคอนเฟอเรนซ์ลีกนะครับเราจะเลือกมาคุยกันสัก สี่ห้า คู่นะครับคู่แรกครับนะครับเราก็ต้องไปวันนี้จะน่าจะคุยกันในส่วนของ เวสต์แฮมนะครับคู่แรกเลยนะครับหาไม่เจอเยอะเกินนะครับวันนี้บอลเวสต์แฮมครับนะเวสต์แฮมนาโปลีนะครับที่จะคุยกันนะครับสปาร์ตักมอสโกนะครับเจอกับเลสเตอร์นะครับแล้วก็สเปอร์เจอกับวีเทสไม่มีในหน้าแรกนะครับโซซิดาสตอมการ์ดนะครับลียงสปาร์ตาปาร์คนะครับคู่แรกไปหาก่อนนะครับ นะฮะเปิดใหม่ๆสดๆเลยนะครับคุยกันสดๆทุกวันนะครับถ้าใครอยากดูบิลแสนบิลกี่บาทเนี้ยนะครับบิลหลักแสนนะครับเจอกันทางหน้าแฟนเพจนะครับโพสต์กันอยู่ทุกวัน นะครับแล้วก็ช่วงนี้ก็ตายมาทุกวันด้วย นะครับก็ฝากไว้ด้วยทีเด็ดชาวสวนนะครับทรงเนี่ยชื่อนี้ไม่ได้มาเพราะโชคช่วย นะครับคู่แรกอ่าโอ้โหบอลมันเยอะครับวันนี้นะครับเปิดไปหลายหน้าเลยนะครับบอลเยอะมากโอเคครับคู่แรกครับ เป็นรอบแบ่งกลุ่ม H นะครับระหว่างเก่งนะครับจากทีมดังจากเบลเยียมนะครับเปิดบ้านรับการมาเยือนของเวสต์แฮมวันนี้เวสต์แฮมบุกมาต่อครึ่งลูกนะครับเจอกันนะฮะล่าสุดที่ก็เวสต์แฮมหวดคาบ้านไป สามศูนย์ นะครับเปิดบ้านถล่มยับ นะครับผลงานห้านัดหลังสุดเก้งเนี่ยทั้งในลีกและก็นอกลีกเนี่ยนะครับก็ผัดแพ้ผัดชนะอยู่นะครับล่าสุดชนะเวเลแกรมครับไปเยือน หกสอง นะครับชนะเซงกินไลเซ่นะครับ หกศูนย์ นะครับยิงค่อนข้างได้เยอะเหมือนกันนะครับแพ้เกนฮะ ศูนย์สาม นะครับมันมีเก้นเก้งอะไรเนี่ยชื่อมันคล้ายๆกันนะครับแพ้เวสต์แฮม ศูนย์สาม ฮะแพ้ชาเลลัว ศูนย์สอง นะครับส่วนเวสต์แฮมโหฟอร์มของเดวิดมอยปีนี้ต้องบอกว่าทุกตัวเนี่ย สุดติ่งกระดิ่งแมวจริงๆนะครับก็คือทำทีมได้ค่อนข้างออกมาดีอ่ะดีที่ดีมากด้วยนะครับไม่ใช่ดีแบบธรรมดานะดีมากด้วยนะครับมาดูครับสภาพทีมครับของทั้งสองทีมนะครับจอห์นฟานเดนบรอมนะครับเทรนเนอร์ของเกงเนี่ยนะครับพาทีมชนะมาได้สามนัดติดนะครับวันความพร้อมวันนี้ไม่มีปัญหาผู้เล่นบาดเจ็บนะครับทุกคนพร้อมลงสนาม นะฮะรวมถึงดาวยิงตัวเก่ง นะครับของทีมนะฮะพรโอนัวชูนะฮะ แล้วก็รวมไปถึงคนอื่นๆก็อย่างเช่นเตโอนะครับบอล บอลกอนด้านะครับจุนยาอิโตะนะครับไบอันนะครับเฮเนนนะครับก็จะมาเล่นในระบบ สี่สามสาม นะครับคงเป็นระบบหลักระบบเดิมนะครับก็คือถ้าถ้าทีมอื่นๆเล็กๆเนี่ยบางครั้งเราก็จะอ่านเกมยากนะครับคือต้องยอมรับเลยว่ามันเราไม่ได้ติดตามแบบลีกเล็กขนาดนั้นนะครับดังนั้นถ้าตัวหลักอยู่ครบก็โอเคนะครับ ก็โอเคเลยแหละส่วนเวสต์แฮมครับนี่ฮะฝั่งของเดวิดมอยเนี่ยต้องบอกว่าทีมสภาพทีมวันนี้ไม่มีปัญหาอะไรเลยนะครับโดยคาดว่านะฮะวลาดิเมียร์คูฟานนะครับแบ็คขวาเนี่ยน่าจะกลับมาลงเล่นได้ในนัดนี้นะครับแล้วก็เบนจอห์นสันนะครับรวมถึง ผู้เล่นตัวสำรองคนอื่นไม่ว่าจะเป็นนิโคล่านะครับวาลาซิสนะครับมานูเอลลาชินีนะครับอันฟงอาเรล่านะครับอันเดยาโมเลนโกนะครับได้จะสลับสับเปลี่ยนมาลงสนามบ้าง นะครับส่วน ตัวอื่นเนี่ยนะครับจารอดโบเว่นเนี่ยนะครับกำลังฮอตฮิตนะฮะมานูเอลลาชินีนะครับนิโคล่าวาลาซิสนะครับคอยทำเกมลุกแน่นอนนะวันนี้สเปอร์อาจจะสลับสับเปลี่ยนลงบ้างแล้วมาตอกเยือนมาต่อแค่ครึ่งลูกครับด้วยเกรดด้วยภาษีอะไรเงี้ยนะครับยังไงก็ต้องเลือกเชียร์ไปที่นะครับเวสต์แฮมนะครับหนึ่งลูกน่าจะมีแน่นะครับเวสต์แฮมปีนี้ต้องบอกว่าดุดันน่ะเกมลุกค่อนข้างดุดันแล้วก็เอาทุกอย่างด้วยนะครับสำหรับเวสต์แฮมวันนี้นะครับถ้าเจอกันนะครับเจอกันแค่หนึ่งนัดครับนะครับที่เคยเจอกันนะครับเวสต์แฮมกินครับนะฮะแต่ถ้าในในในลีกหรือว่าสถิติของทีมตัวเองนะครับสิบเก้านัดหลังสุดเนี่ยแบบมีแฮนดิแคปเวสต์แฮมกินไปถึงสิบสี่นะครับเสียแค่สี่เองนะครับปีนี้ นะครับเป็นเป็นสตาร์ทตัวได้ออกได้แบบว่าโอ้โหมันครับไม่มีล้อฟรีฮะ เวสต์แฮมกินแน่นอนนะครับวันนี้ฟันธงไว้ที่เวสต์แฮมครับลูกทีมของเดวิดมอยนะครับถึงจะมีสลับสับเปลี่ยนตัวสำรองลงบ้างแต่ภาษีก็ยังเหนือกว่าเก่งอย่างแน่นอนครับตัวแรกเลือกเชียร์ที่เวสต์แฮมนะครับคู่ที่สองครับระหว่างนาโปลีนะครับเมื่อกี้เห็นแวบๆนะครับนาโปลีไปเยือนลิเกียวอซอนะครับคู่นี้นะครับเตะกันเที่ยงคืนสี่สิบห้านะครับที่ โปแลนด์นะครับนาโปลีครับบุกไปต่อลูกควบลูกครึ่งอีกแล้วนะครับ คือนาโปลีเป็นทีมที่กูไม่ชอบเล่นนะนะครับผมเออนะครับผมเนี่ยไม่ชอบเล่นเลยมันรู้สึกมันขัดขัดเกินเกินมันยังไงไม่รู้นะครับแต่ถ้าเจอกันเนี่ยเป็นนาโปลีทั้งหมดฮะนะครับสามศูนย์ ห้าสอง สองศูนย์สองนะครับแล้วก็ปีนี้วอร์ซอในลีกเนี่ยไม่ค่อยจะดีด้วยนะครับในผลงานผลงานที่ผ่านมาล่าสุดเนี่ยนะครับล่าสุดยังแพ้โปกอนนะศูนย์สองนะครับแล้วก็ชนะนะฮะสวิสสโลสโควินนะครับ หนึ่งศูนย์ แล้วก็แพ้เฟียสคินวิเช่นะครับ หนึ่งสี่ นะครับแพ้นาโปลี สามศูนย์ แพ้เลชพอนนั่น ศูนย์หนึ่ง นะครับต้องบอกว่า ปีนี้เป็นปีที่ย่ำแย่ของวอร์ซอจริงๆนะนะครับคือปกติโปแลนด์ก็จะมีลิเกียวอร์ซออะไรเงี้ยเก่งนะครับลิเกียวอร์ซอ นะครับโปกอนนะครับเป็นไอ้พวกเนี้ยนะครับเก่งนะครับแต่ปีนี้มันค่อนข้างแย่เลยนะครับแล้วก็ ไปดูกัน ต่อนะครับว่ามีอะไรบ้างนะฮะ นาโปลีครับล่าสุดนะครับชนะสเตลิน่า หนึ่งศูนย์ นะครับชนะโบโลญญานี่ครับ สามศูนย์ เนี่ยกูไปเล่นนัดเนี้ยโดนเละเทะนะครับสภาพทีมฮะ นะครับ วันนี้วอร์ซอนะครับต้อง ไม่มีปัญหาอะไรเพิ่มเติมนะครับคือไม่มีปัญหาตัวเจ็บเพิ่มเติมนะครับที่คาแตกนะครับคาปุสกานะครับที่เข่าพักต้องพักยาวเหมือนเดิมส่วนแกนหลักอื่นๆนะครับลงครบนะครับมาดูกันว่าชื่อไหนที่ติดหูติดปากกันบ้างนะครับมาเตอุสนะครับวิสเตกานะครับบารอสวิสนะครับ อิกอร์คาราดินนะครับฟิลิปมาลาเตโนวิชนะครับซูโอ โซโซซูเอนะครับมาเอียเอมเบเล่นะครับ ก็ยังพร้อมช่วยทีมทั้งหมดนะครับส่วนนาโปลีฮะ <coughs> วันนี้เนี่ยสภาพทีมที่แน่ๆเนี่ยนะครับจะได้มาริโอรุยนะครับพ้นโทษแบนกลับมาหลังจากโดนใบแดงไปนัดก่อนนะครับนู่นนะฮะรวมถึงนะครับเควินมัสคูยคาสตาร์มาโนลาสนะครับแล้วก็อารัมอดัมอูนัสที่บาดเจ็บทั้งหมดนะครับ ส่วนวันนี้ในการจัดทัพเนี่ย นะครับอาจจะมีแข้งสำรองลงมาบ้าง นะครับก็เป็นลอเรนโซอินซิเย่นะครับได้กลับมาออกสตาร์ทบ้างก็ถือว่าแต่ขุมกำลังด้วยด้วยด้วย เลเวลของลีกด้วยนะผมมองว่า นาโปลีเนี่ยปีนี้มัน เอ๊ะมันก็เน้นผลนะนะครับมันก็เน้นผลเนี่ยตอนนี้นาโปลีเนี่ยนะครับ ดูนะครับ ตารางคะแนนเนี่ยนะครับลิเกียวอร์ซอเนี่ยซึ่ง แต่บอลด้วยเนี่ยยังทำได้ดีนะดังนั้นนาโปลีวันนี้ถ้ามีสี่แต้มชนะก็ขึ้นไปเจ็ดนะครับถือว่าบอลต้องเน้นผลแล้วครับสำหรับกลุ่ม C กลุ่มนี้นะครับค่อนข้างที่จะหนักเหมือนกันนะครับเอาการเหมือนกันนะครับดังนั้นถ้าเน้นผลเนี่ยต่อด้วยต่อลูกควบลูกครึ่งเนี่ยยังไงก็เลือกเชียร์ไปที่นาโปลีนะครับไปลุ้นเม็ดที่สองกินเต็มแล้วกันนะครับสำหรับคู่นี้นะครับเลือกไปที่นาโปลีนะครับเพราะว่าตอนนี้เกมซะส่วนใหญ่ดันไปแพ้ด้วยนะครับชนะหนึ่งเสมอหนึ่งเนี่ยชนะหนึ่งเสมอหนึ่งแพ้หนึ่งนะครับเช่นเดียวกับเลสเตอร์เลยตอนนี้คู่คี่กันตรงนี้นะครับแต่ต้องมาดูบทสรุปว่า นะครับใครจะโดดเข้าไปนะครับในกลุ่ม C นะครับดังนั้นผมวันนี้เลือกเชียร์ที่นาโปลีฮะ นะครับคู่ที่สองนะครับคู่ที่สามครับไปดูข้างบนครับนะครับเลสเตอร์นะครับ เจอกับสปาร์ตักมอสโกนะครับต้องบอกว่าเกมนี้เป็นเกมคู่นี้ไม่ใช่เกมนี้นะครับคู่นี้เกมที่แล้วเนี่ยนะครับสกอร์สูงถึงเจ็ดลูกนะครับต้องบอกว่าผัดกันยิงอะนะครับแบบยิงกันมันเลยนะครับวันนี้เลสเตอร์นะครับต่อลูกครึ่งเลยนะฮะ โอ้โหนะครับเยอะเหมือนกันนะครับแล้วก็ต้องเน้นผลแล้วครับตอนนี้เป็นแมตช์ที่สี่แล้วนะครับวัดกันใครจะเข้ารอบต่อไปแล้วนะครับเลสเตอร์ล่าสุดแพ้อาร์เซนอลนะครับเสมอไบรตันนะฮะชนะเบรนท์ฟอร์ดนะครับชนะสปาร์ตักมอสโกครับเนี่ยเมื่อวันที่ยี่สิบ เดือนตุลาคมที่ผ่านมานะครับส่วนสปาร์ตักมอสโกเสมอลอตโตฟ หนึ่งหนึ่ง ฮะแพ้เซนิตถึง เจ็ดหนึ่ง ครับแพ้เลสเตอร์ฮะเสมอครับชนะครับ ก็ถือว่าฟอร์มยังคงลุ่มๆดอนๆสำหรับสปาร์ตักมอสโก เลสเตอร์ก็ใช่ย่อยนะ โอ้โหกองหลังน่าจะมีปัญหาครับเลสเตอร์สำหรับฤดูกาลนี้นะครับ ก็คือมองว่าเสียประตูเยอะนะครับกองหน้าเบิกสกอร์ได้จริงอ่ะแต่กองหลังเนี่ยนะครับโชยงชูอะไรเนี่ยไม่ ไม่ค่อยจะได้การนะครับสำหรับฤดูกาลนี้นะ นะครับของลูกทีมของเบเดลเลเจอร์ครับวันนี้จะมาในทรงไหนบ้างนะครับไม่มีปัญหาอะไรนะครับขาดพวกที่เดี้ยงก่อนแล้วก็ปล่อยไปนะครับเฟอร์ไฟน่าอะไรเงี้ยนะครับเปเรสนะครับมาร์คอเบตันนะครับเจมส์จัสตินนะครับเปเรล่านะครับที่มีการบาดเจ็บวันนี้นะฮะน่าจะเปิดโอกาสให้แข้งสำรองไม่สำรองหรือมั้งวันนี้ นะครับคือบอลมันต้องเน้นผลนะนะครับเดี๋ยวต้องไปดูกันก่อนว่าก่อนเตะเนี่ยต้องเช็คก่อนเตะว่าใครลงกันบ้างนะครับ ก็จะมี เอ็น ดี ดี นะครับลงมาครับนะฮะเวสเตอร์การ์ดนะครับโอเคครับยังคงรู้จักกันหลายหน้าหลายตาครับอเดล่านะครับอเดล่าลูกแมนนะครับฮาร์รี่บาร์นนะครับก็ตัวหลักหมดนะครับเพสซันดาก้านะครับที่เหมาคนเดียวสี่เมตรในเกมที่แล้วฮะดังนั้นวันนี้นะครับจุดเปลี่ยนก็คงเป็นอยู่ที่ดาก้านะครับส่วนสปาร์ตักมอสโกครับวันนี้นะฮะ ทีมแพ้มาสามต่อสี่นะครับในเกมล่าสุดนะครับสภาพเกมนี้วันนี้นะฮะต้องลุ้นความฟิตของจอสนะครับแมคคาเช่นะครับที่ไม่สมบูรณ์นะครับส่วนนะฮะอาเชเกลปอนเช่นาอิลอุมารอฟนะครับพาเวลมาสลอฟนะครับก็เดี้ยงชวดใช้งานเหมือนเดิมนะครับแต่แกนหลักอื่นๆก็ยังอยู่ครบ นะครับจอห์นจี้นะครับซิกายานะครับกองหลังกัปตันทีมอยู่ฮะวิกเตอร์โมเลสนะครับก็อยู่อยู่ครบทุกคนนะครับเราก็ไม่รู้จักหรอกนะครับถ้าคุณจะไป ยกเว้นว่าจะชื่อเก่าๆย้ายออกจากลีกเยอรมันลีกอิตาลีลีกอะไรเงี้ยไปนะครับแต่ถ้าพูดถึงเกรดนักเตะแล้วนะครับยังไงก็สู้เลสเตอร์ไม่ได้นะครับแต่ต้องเราต้องย้อนกลับไปดูว่า ไอ้สปิริตของทีมเนี่ยนะครับความสามัคคีในทีมเนี่ยมันเป็นยังไงนะครับวันนี้สปอร์ตพูให้เลสเตอร์ชนะ สองหนึ่ง นะครับด้วยบุกต่อคือตอนนี้ไม่มีมุมไหนเลยนะครับไม่มีมุมไหนเลยที่จะเล่น สปาร์ตักมอสโกนะครับแล้วก็ไม่มี เฮ้ยจะบอกว่าเลสเตอร์มันก็ไม่ค่อยดีนะแต่บุกมาต่อลูกครึ่งฮะก็ต้องเจอกันครับหนึ่งนัดเลสเตอร์กินนะครับ น่าจะต่อครึ่งนะครับช่วงช่วงก่อนนะครับ ส่วนสปาร์ตักนะครับได้กินเจ็ดนัดครับเจ้าหนึ่งเสียไปถึงสิบสองนะครับส่วนเลสเตอร์ได้กินแปดนะฮะเสียสิบเอ็ดดังนั้นวันนี้วัดใจกันแล้วนะครับใครจะเลือกต่อได้เลือกรองก็ไม่ผิดนะครับถ้ามันต่อลูกครึ่ง นะครับบอลมันออกได้สามหน้า นะครับแต่ถ้าบอลเน้นผลนะครับเกมนี้อาจจะต้องต่างจากเกมอื่นบอลมันต้องเน้นผลละนะครับ มันต้องเอาแล้วนะครับมันต้องเอาแล้วดังนั้นวันนี้เนี่ย ยังไงเนี่ยก็ต้องเลือกเชียร์ไปที่เลสเตอร์นะครับวันนี้อาจจะสามตัวแรกเนี่ยบอลต่อทั้งหมดเลยนะครับโอเคครับสำหรับยูฟ่ายูโรป้าลีกสามตัวที่คัดมานะครับส่วนคู่ต่อไปนะฮะเราจะไปคุยถึงบอลเปลี่ยนโค้ชตัวใหม่กันหน่อยนะครับสเปอร์กับวิเทสนะครับวันนี้คอนเต้นะครับมาคุมสเปอร์นัดแรกมีประเด็นให้พูดถึงกัน ก็มีอยู่นะนะครับวันนี้จะจัดสรรปันส่วนยังไงนะครับคอนเต้ถ้าเกมลุกเนี่ย นะครับมันสไตล์ทรงโทมัสทูเคิลเลยนะนะครับก็ต้องเน้นผลแต่เราจะไปเน้นยังไงก็ต้องตามไปดูครับเอาครับสเปอร์นะครับต่อลูกครึ่งนะครับโอ้โหมาเช่นเดียวกับ เลสเตอร์เลยนะครับล่าสุดครับแพ้ฮะแมนยูนะครับในเกมที่ไล่โค้ชนั่นแหละนะครับคือเล่นไม่เป็น เละเทะต้องบอกว่ากองหลังนี่เละเทะเลยนะเอาไม่อยู่เลยนะครับ ที่เจอกันครับนัดก่อนนะครับวิเทสชนะสเปอร์ หนึ่งศูนย์ นะครับ ส่วนสเปอร์เนี่ยตอนนี้ลุ่มๆดอนๆแต่คือเราจะไม่พูดถึงฟอร์มเก่าแล้วนะนะครับซองเฮงมินหรือแฮร์รี่เคนอะไรมันก็เล่นได้ของเขานะนะครับเขาก็ยังเบิกสกอร์ได้ถ้ามีจังหวะเนี่ยนะครับต้องบอกว่าคมกริบนะครับไม่มีปัญหาอะไรเลยนะครับคมกริบ นะครับแต่มันอยู่ที่ระบบทีมที่โค้ชด้วยนะครับต้องบอกว่าแย่สำหรับสเปอร์ในการจัดทัพนะครับส่วนวิเทสฮะชนะฮิเรวิน สองหนึ่ง แพ้โกเฮดิเกิลนะฮะ หนึ่งสอง ชนะสเปอร์ชนะไนเมเจนนะครับชนะเฟนิยูดนะครับถือว่าเป็น top ของลีกเหมือนกันนะครับสำหรับฤดูกาลนี้สำหรับวิเทสนะครับสเปอร์วันนี้นะครับนะครับปลดนูโน่นะครับเอสปิริโตนะครับซานโตหลังแพ้แมนยูวันนี้นะครับคอนเต้เข้ามาเป็นกุนซือคนใหม่นะครับต้องดูว่ามันต้องจัดทัพยังไง นะครับ สภาพทีมวันนี้นะฮะไม่มีนะฮะไบอันคิวไลอันนะครับแซชยงนะครับที่มีการบาดเจ็บเอ็นร้อยหวายส่วนผู้เล่นอื่นๆอย่างแฮร์รี่เคนนะครับเดลี่อัลลี่ลูคัสมูล่าและซงฮึมินก็พร้อมลงสนามยังไงก็ต้องจัดทัพใหญ่แหละนะครับนัดแรกอ่ะนัดเปิดตัวมันต้องเอาให้สุดหน่อย นะครับส่วนในทีมเนี่ยไม่จะ มองว่า ในทีมเนี่ยไม่ค่อยมีปัญหาอะไรนะครับแต่มองว่า นูโน่ไม่เก่งเองมากกว่านะครับคือยังคงทำทีมไม่ถึงอะทำวูฟก็ ยังไงก็ไม่ค่อยจะเท่าไหร่นะครับแล้วครับวิเทสวันนี้นะครับเทรนเนอร์ของวิเทสเนี่ยโทมัสเลสเนี่ยครับ ความพร้อมในนัดนี้น่าจะยังไม่พร้อมใช้งานแบ็กซ้ายนะครับกองหลังมีปัญหาแน่นอนนะวันนี้มิลเลียมมัสโฮปนะครับที่มีการเจ็บเข่านะครับแต่ได้มาตูเบโลนะครับติดโทษแบนในลีกกลับมาลงในนัดนี้รวมถึงผู้เล่นคนอื่นอย่างนิวเฟดเซนนะครับหลุยโอเพนด้าและก็อุสมาดาฟาก ลูนะครับวันนี้ก็ โอเคครับสภาพทีมค่อนข้างพร้อมนะครับแต่โดนไปข้างหลังนะครับอาจจะมีรอยรั่วนิดนึงนะครับสำหรับก็น่าจะไปดูกันก่อนนะครับราคาไหลยังไงก่อนเกมนะครับ เจอกันครับวิเทสชนะกินแน่นอนครับหนึ่งแมตช์นะครับแล้วไปดูของทั้งสองทีมก่อนนะครับ วิเทสครับได้กินสิบเอ็ดเลยนะครับจากยี่สิบนัดนะครับสิบเอ็ดเจ้าแค่หนึ่งแล้วก็เสียแค่แปดนะครับส่วนสเปอร์นะครับได้กินสิบนัดเช่นเดียวกันนะครับหนึ่งเสียเก้านะครับสูสีนะครับไม่มีอะไรให้น่าห่วงเลยสำหรับ สถิติทั้งสองทีมนะครับฟาดฟันกันอยู่แต่วันนี้สเปอร์บุกมาต่อทั้งลูกครึ่ง นะไม่ได้บุกนะเล่นในบ้านต่อทั้งลูกครึ่งดังนั้นวันนี้ นะครับคอนเต้มาคุมเนี่ยต้องพลิกสถานการณ์กันหน่อยละนะครับบอลเปลี่ยนโค้ชนะครับเราจะดูที่ประมาณสิบนัดแรกนะนะครับถ้าเปลี่ยนโค้ชแล้วดีเนี่ยต้องวัดกันไปนะครับดังนั้นวันนี้ยังไงก็ต้องเลือกเชียร์ไปที่สเปอร์นะครับสี่ตัวแรกนะครับต่อทั้งหมดนะครับ ครับสรุปนะฮะวันนี้นะครับคู่แรกเลื่อนไปที่ขุนค้อนนะครับเวสต์แฮมครับสบายตัวครับคู่ที่สองเลือกไปที่นาโปลีนะครับคู่ที่สามก็ยังไงก็อยู่ที่เลสเตอร์นะครับคู่ที่สี่นะครับบอลเปลี่ยนโค้ชนะครับกดไก่ไปแน่นอนนะสเปอร์ครับคู่ที่ห้าครับโซซิดาเจอกับสตอมการ์ดนะครับวัดใจอยู่เกมเยือนฮะบอลเน้นผลครับวันนี้นะครับแล้วก็ลียงเจอกับปาร์คนะครับยังอยู่เยือนเหมือนเดิมนะครับลุ้นกินปาร์คเงินไม่จากแน่นอนนะครับแล้วก็โรม่ากับโบโดกิมนะครับเยือนมีดีฮะวันนี้นะครับล่าสุดที่เจอกันนะครับโบโดกิมตบไม่เลี้ยงเลยครับ หกหนึ่ง วันนี้มูรินโญ่อาจมีปัญหานะครับก็ฝากไว้ด้วยนะครับสี่แรกนะครับสี่ตัวแรกบอลต่อครับสามตัวหลังบอลรองนะครับถ้าใครชอบตัวไหนก็กดจิ้มกันไปมีให้เลือกนะครับ ก็ถ้าใครชอบฝากหนึ่งไลค์หนึ่ง Subscribe นะครับหรือว่าบอลเต็งบิน แปดแสน นะครับเจอกันทางหน้าแฟนเพจเฮียซ้ง ยุทธชัย แซ่ตั้งนะครับหรือใครมีอะไรติดต่อสอบถามอยากได้ทีเด็ดเพิ่มเติมนะครับแอดไลน์มา แอท แซด เอช โอ เอ็น จี หนึ่งหกแปดนะครับฝากไว้ด้วยแล้วก็รวยไปด้วยกันนะครับสวัสดี